สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเปิดประสบการณ์กินแบบ Chef Table นะคะ ที่ร้าน B3 Cook เป็นร้านที่ตั้งอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่นี่เองค่ะ ที่เราต้องมากินกันวันนี้นะคะ เนื่องจากคุณหมอจัดงานประชุมประจำปีนะคะ ซึ่งหัวหน้าสาขาหรือว่าผู้จัดการสาขาทั้ง 8 สาขานะคะ จะมาประชุมกันที่นี่นะคะ เราเป็นเจ้าบ้านก็ได้รับเกียรติให้การต้อนรับค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาเริ่มด้วย Welcome Drink เลยนะคะสำหรับเมนูแรกนะคะ จะเริ่มต้นด้วยปอเปี๊ยะกุ้งครีมชีสนะคะ ทางร้านเนี่ยเน้นย้ำเลยว่าต้องทานด้วยมือนะคะ ถึงจะอร่อยแล้วก็ดอกไม้ทุกดอกที่เลือกมาตกแต่งเนี่ยสามารถทานได้หมดเลยค่ะ เชฟเดินมาแนะนำถึงโต๊ะนะคะ เราก็จะต้องหยิบกินแบบนี้ค่ะ เพื่ออรรถรสและมันก็อร่อยขึ้นมากจริงๆค่ะ พลาดไม่ได้นะคะ เชฟบอกว่าดอกไม้ทานได้นะคะ เราก็ต้องทานค่ะ รอเมนูต่อไปอย่างใจจดใจจ่อกันนะคะ ก็หันไปมองค่ะว่าเชฟจะเตรียมเสร็จหรือยังนะจานต่อไปจะเป็นซุปนะคะ ก็จะเป็นฟิวชั่นต้มยำกุ้งนะคะ จะเสิร์ฟมาด้วยกุ้งแล้วก็มีเครื่องเคียงอยู่ขอบจานนะคะสำหรับใครที่อยากปรุงรสนะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงลงไปได้เลยนะคะ เชฟบอกว่าน้ำซุปเนี่ยทำมาจากเฝอเวียดนามนะคะ เป็นการฟิวชั่นระหว่างอาหารไทยและก็เวียดนาม 2 วัฒนธรรมค่ะ แล้วที่เรานะคะเขี่ยลงไปเนี่ยก็จะเป็นพวกกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็พริกเผานะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวกว่านี้อีกก็เติมบีบมะนาวได้นะคะ หรือถ้าชอบเผ็ดนะคะ ก็จะมีทั้งพริกสดแล้วก็พริกคั่วแห้งนะคะ เขี่ยลงไปในจานได้เลย เอาละค่ะทานแล้วนะคะสำหรับเมนูต่อไปนะคะ จะเป็นซี่โครงตุ๋นนะคะ แล้วก็ปิดทองมาแบบนี้นะคะ ซี่โครงหมูตุ๋นนะคะ ตุ๋นมานุ่มๆเลยค่ะ แล้วจัดจานด้วยดอกไม้นะคะ บนซอส พร้อมด้วยกระเทียมเจียวแล้วก็เครื่องเคียงนะคะ เหมือนเดิมค่ะเชฟบอกว่ากินด้วยมืออร่อยกว่าเยอะค่ะ ใช่ค่ะมันจะต้องหยิบแทะนะคะ เพื่อเพิ่มอรรถรสค่ะถัดไปนะคะจะเป็นการล้างปากด้วยน้ำสับปะรดก่อนนะคะ เพื่อเปิดต่อมรับรสเพื่อที่จะรับ main dish นะคะ ในจานต่อไป นั่นก็คือแซลมอนนะคะ ย่างมาบนตะไคร้เชฟบอกว่าจะมีความผสมผสานระหว่างสองรสนะคะ ก็คือเปรี้ยวด้วยมะนาวแล้วก็หวานด้วยส้มเขียวหวานนะคะ ถ้าใครชอบรสไหนเนี่ยให้บีบจูสลงไปเลย อยากลองทั้งสองรสเลยนะคะ ทั้งเปรี้ยวแล้วก็หวานก็เลยเลือกบีบนะคะ หัวก็รสหนึ่งแล้วก็ท้ายก็รสหนึ่งค่ะ โรยด้วยไข่กุ้งกรุบๆค่ะ ส่วนตัวเราชอบกินกับสลัดนะคะ จะพอดีลงตัวเลย ถึงจานนี้แล้วนะคะ เริ่มอิ่มกันแล้วค่ะ แต่ยังค่ะ main dish ยังเหลืออีกจานหนึ่งนะคะ นั่นก็คือขาเป็ดค่ะ ซึ่งได้ขาใหญ่มากนะคะ แต่มาทีหลังสุดเลย ราดด้วยซอสบลูเบอร์รี่นะคะ เชฟแนะนำว่าทานคู่กับแก้วมังกรนะคะ ที่อยู่ก้นจานแล้วก็มีมะม่วงด้วยนะ เป็นมะม่วงสุกค่ะ จานนี้จะมีความฉ่ำแล้วก็หวานจากรสผลไม้แล้วก็ซอสบลูเบอร์รี่นะคะ มาถึงโซนของหวานแล้วค่ะ ของหวานเสิร์ฟมาในจานอย่างนี้น่ารักมากเลย แล้วก็มีไอศครีมให้หยิบกินกันด้วยนะคะ จะเป็นน้ำแตงโมนะคะแบบสกัดเย็นนะคะ แล้วก็จะเป็นครีมชีสนะคะรสทุเรียนค่ะ พร้อมกับจะมีพวงกุญแจน้องช้างแบบนี้นะคะ เป็นของที่ระลึก ซึ่งในช่วงสุดท้ายเนี่ยนะคะ ทางร้านเนี่ยก็จะมีแจกกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าช้าง เป็นของที่ระลึกให้ติดมือกลับบ้านไปด้วยค่ะ ก็เอาพวงกุญแจน้องช้างมาคล้องเนี่ยก็จะพอดีเลยนะคะ เข้าเซตกันค่ะ ถัดจากนี้ก็หยิบไอศครีมทานอีกแท่งหนึ่งด้วยนะคะ ก็อิ่มไม่ไหวค่ะ และเดี๋ยวต้องเดินทางต่อด้วยเนี่ย ร้านนี้นะคะ ชาวต่างชาติมากันค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เราเลือกมากันช่วงเวลากลางวันนะคะ นี่ดูสิสมาชิกนะคะ ก็หิ้วกระเป๋าที่ได้รับหลังจากทานอาหารกันเสร็จคนละใบเลย ได้กระเป๋าช้างกลับบ้านกันทุกคนเลยค่ะ